สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวของลุงพลกันต่อนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะติดโควิด ตอนนี้เราก็จะกลับมาทำ YouTube อย่างเก่า ดูเขาทำ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เอฟ ซี ของลุงดูลุงเขาทำ เขาตบหัวตบภาพรูปผบตรแล้วอย่างนี้
หลัง
ทุกคนก็จะให้การต้อนรับและรักลุงพลเหมือนเก่าหรือไม่ ดูเอาเองก็แล้วกัน ขอให้ดูดีๆ จากผู้ต้องหา กลายเป็นผู้ร้าย แต่ก็ยังไม่ผิดนะคะ เพราะศาลยังไม่ตัดสิน ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ดูพฤติการการทำของลุงพลสิคะ ทำแบบไหนดูเอาเอง และขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม